สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นแนวทางกิโยตินสายมีดพิษของตัวผมเองนะครับ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่โจมตีระยะประชิดนะครับ เป็นสายที่ตีใกล้มาก ตัวบางมากแต่ว่าสู้ได้ทุกอาชีพยกเว้น Rune Knight นะครับ เพราะว่ามันจะแพ้ทางให้กับระบบดวงดาวตรงนี้นะครับ เงื่อนไขขั้นต่ำในการเล่นสายนี้นะครับอาวุธหลักของเราเนี่ยจะต้องบวก สิบแปด นะครับส่วนอาวุธรองนะครับขั้นต่ำสุดเนี่ยต้องบวก สิบ นะครับแล้วก็ถ้าอยากแรงก็ต้องบวก สิบห้า นะส่วน Talent ใน Nexus Engine นะครับจะต้องมีทั้ง สอง อันของสายมีดเลยล่าบอสจะต้องมีพ่อค้าช่วย buff ขนาดด้วยครับใช้การ์ดอาวุธเยอะกว่าอาชีพอื่นด้วย แล้วก็แพ้พวกพิษ Shadow Holy แล้วก็ Undead นะครับ รูปแบบการเล่นนะครับตัวกิโยตินมีดเนี่ยจะแพ้ทางกับ Rune Knight มากๆ เพราะฉะนั้นนะครับพยายามเลี่ยงที่เราจะไปสู้ตรงๆนะครับให้พยายามอ้อมไปเล่นด้านหลังนะครับพยายามหาตัว Ranger Warlock แล้วก็บิชอปไว้นะครับถ้าหากว่าเจอ Rune Knight นะครับที่น้อยกว่าเราจริงๆเนี่ยอันนี้เราถึงจะสู้ได้นะครับเพราะว่าถ้าเจอระดับกลางๆ หรือว่าระดับสูงกว่าเราเนี่ยยังไงเราก็สู้ตัว Rune Knight ได้ยากมากนะครับลักษณะการเล่นเนี่ยจะเป็นการโจมตีระยะประชิดนะโจมตีให้พิษระเบิดนะครับหรือว่ากด skill ที่เป็นเหมือนกับฮายาเตะใน อาร์ วี นะครับลักษณะจะเป็นการหมุนเป็นวงกลมปล่อยพิษไปรอบๆ ลักษณะแบบนี้นะครับก็ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับเมื่อครบ ร้อย stack นะครับนี่ก็คือไฮไลท์นะครับคร่าวๆนะครับแล้วก็จะมีตอนที่สู้กับ Rune Knight ด้วยนะครับเป็นจังหวะที่พิษระเบิดแล้วก็ครบ stack พอดีทำให้ Rune Knight ตัวนี้ตายนะครับแต่ถ้าหากว่าไปบวกตรงๆนะครับตอนที่ Rune Knight พร้อมยังไงผมก็แพ้นะครับในเรื่องของ status นะครับตัวผมจะอัพเป็น Strength เก้าสิบเก้า AGI เก้าสิบเก้า นะครับแล้วก็ที่เหลือจะแบ่งไปลง Dex ทั้งหมดเลยนะครับตัวผมไม่ได้ลง Luck แล้วนะครับถึงแม้ว่าเราจะตีติดขีดก็ตาม ในส่วนของตัวนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมหลังจากที่ให้ดู status ของ PVP นะครับ status PVP ผมจะเล่นเป็น Strength เก้าสิบเก้า AGI เก้าสิบเก้า Dex ยี่สิบ แล้วก็ Vit สามสิบเก้า นะครับ ส่วนเหตุผลนะครับจะมาจากตรง Nebula Path นะครับในส่วนของสายมีดหรือว่า Venom Sting นะครับเมื่อเราอัพโทเทมจนถึงเลเวล หกสิบ แล้วนะครับเราเนี่ยจะได้ค่าคีมา หนึ่ง หน่วยในทุกๆ หนึ่ง Venom Essence นั่นเองนะครับนั่นเท่ากับว่าเวลาที่เราตีนะครับครบ ร้อย Venom Essence แล้วนะครับเราจะได้ค่าคีมา ร้อย หน่วยฟรีๆโดยที่ไม่ต้องอัพ Luck เลยนั่นเองนะครับและนี่ก็ส่งผลไปถึงออฟแมวด้วยนะครับที่เมื่อก่อนเนี่ยเราจะออฟแมวเป็น Sharp นะครับเพื่อหาค่าคีใช่ไหมครับแต่ถ้าหากว่าเมื่อเราโทเทมเลเวล หกสิบ แล้วนะครับเราจะสามารถเปลี่ยนออฟแมวเป็น Fighting Spirit เพื่อเพิ่มความแรงแบบสุดๆได้นะครับกลับมาที่หัวข้อนี้กันบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยอาวุธหลักจะต้องบวก สิบแปด อาวุธรองบวก สิบ แล้วก็บวก สิบห้า นะครับเหตุผลเนี่ยมันจะไปอยู่ที่มีดนะครับ เพราะว่ามีดใหม่ตอนที่เป็นกิโยตินนะครับ เวลาที่เราบวก สิบแปด แล้วนะครับ มันจะมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ เวลาที่เราโจมตีเนี่ยมันจะออก damage สุดท้ายของ skill Vicious Tempest นะครับ ส่วนมีดอีกข้างหนึ่งนะครับที่ให้บวก สิบ กับบวก สิบห้า นะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวที่บวก damage พิษนะครับ จริงๆบวก สิบ ก็เล่นได้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าบวก สิบห้า เนี่ยก็แรงขึ้นมาหน่อยนะ ซึ่งเอฟเฟกของบวกสิบแปด นะครับ มันก็คือสกิล Vicious Tempest แต่ว่ามันจะออกแค่ดอกสุดท้ายนะครับ ที่มันจะแรงมากๆเลย แต่ถ้ายังไม่บวกสิบแปด นะครับ จะต้องเอาสกิลนี้เนี่ยลงไปใส่ในช่อง auto ด้วย ซึ่งมันจะทำให้ ดี พี เอส ของเราเนี่ยน้อยกว่าคนที่บวกสิบแปด นะครับ แนวทางการจัดสกิลนะครับ ตอนที่เป็น Thief นะครับ ก็อัพตามปกติได้เลยนะครับ เมื่อตอนมาเป็น Assassin แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมจะใช้แต้มสกิลค่อนข้างที่จะเยอะในตอนที่เป็น Ass นะครับ เพราะว่าจะต้องอัพทั้งมีดคู่นะครับ Red Cut นะครับ แล้วก็ buff Red Cut ด้วย Enchant Poison ก็ต้องอัพนะครับปาพิษก็ต้องอัพด้วย Hiding Research นะครับ Backslide ก็อัพเช่นเดียวกัน แต่ว่าในหน้าของ Assassin Core เนี่ยนะครับ อันนี้จะอัพแค่ สามสิบ เท่านั้นเองนะครับ Double Attack นะครับผม Deadly Poison นะครับจอเกาะนะครับ ส่วน Venom Blade อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ แล้วก็ตอนที่เป็น guillotine cross นะครับ ตัวพิษเนี่ยมันจะมีอยู่ สอง อันด้วยกันนะครับ เป็นพิษสีเขียวนะครับกับพิษสีชมพูนะครับ ตัวพิษสีเขียวเนี่ยนะครับจะเอาไว้เป็น preset ของการตีบอสนะครับ เพราะว่ามันจะเก็บ stack แล้วก็จะทำ damage ได้แรงมาก ไม่ว่าจะเป็นตัว Vicious Tempest นะครับที่ออกมาจาก auto หรืออาจจะเป็น Venom p i s u นะครับ อันนี้ก็ทำ damage ได้แรงมาก แต่สำหรับอีกอันนึงนะครับที่เป็นพิษสีชมพูเนี่ยเราจะต้องจัดอีก preset หนึ่งนะครับเพราะว่าเมื่อเราอัพอีกพิษหนึ่งไปแล้วนะครับ จะไม่สามารถอัพอีกอันหนึงได้นั่นเองนะครับ ส่วนการจัดสกิลนะครับผมจัดแบบนี้นะครับ ในส่วนของ line up เนี่ยครับผมจะเอาพิษนะครับมาใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาไว้ที่เลข หก นะครับ อีกหน้าหนึ่งนะครับก็จะเป็นสกิลพวกโจมตี แล้วก็พวกสกิลแบบหลบหลีกนะครับผม ส่วนหน้า auto ก็จะประมาณนี้นะครับ มีการเอา Venom Pressure กับตี auto เนี่ยมาใส่ด้วย Cross Impact ไม่ได้เอาใส่นะครับ เพราะว่าจะอยู่ในหน้าของ Nexus Engine อยู่แล้ว Vicious Tempest นะครับไม่ได้เอาใส่เพราะว่าบวกสิบแปดก็จะ auto อยู่แล้วนะครับ ส่วนสกิลอันนี้จะเอาไปใช้ในเป็น พี วี พี อย่างเดียวนะครับ หรือว่าเจอพวก monster ที่เป็นหมู่ก็จะใช้อันนี้นะครับ แต่ว่า auto ตีบอสไม่ได้ใช้นะ ส่วนในหน้าของ พี วี พี นะครับมันก็จะคล้ายๆกันนะครับ ทั้ง Thief นะครับผมแล้วก็ตอนที่เป็น Assassin นะครับ Ass Cross ก็เช่นเดียวกันนะครับผมแต่ว่าจะมาเปลี่ยนแค่ตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ในหน้าของ Setting นะครับผมจะยังจัดเป็นเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าส่วนมากผมจะกดมือนะครับ ตอนกดมือนะครับก็จะเอาสกิล Charge Attack นะครับมาใส่ในช่องนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีสกิลพุ่งนะครับซึ่งเป็นสกิลที่แบบว่าตามคู่ต่อสู้ได้ดีมากๆเลยนะครับ ตัว Cross Impact นะครับจริงๆไม่ได้ใช้นะครับเอามาไว้เฉยๆก็อาจจะใส่เป็นวางบ่อพิษก็ได้นะครับส่วนสกิลนี้เนี่ยก็เอาไปใช้ในสถานการณ์ที่แบบเราเอาไว้หนีก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะไม่โดนพวกสกิล stun นะครับ ส่วนสกิลนี้กดมือนะครับเป็นการหมุนการโจมตีรอบๆตัวเรา แล้วศัตรูเนี่ยก็จะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะติดพิษด้วยนะครับก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่เหมาะที่จะเอาไปใส่ใน auto นะครับ auto ก็ใส่ประมาณนี้ก็พอแล้ว ในเรื่องเข้าของสวมใส่นะครับ ตัวชุดเนี่ยผมจะเลือกเป็นชุดใหม่นะครับที่ชื่อว่าเชลตันนะครับ ซึ่งผมลอง test แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ย damage มันจะดีมากกว่าตัว Master of Magic นะครับ ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับสำหรับตัวคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะมีเซต เอช พี มากกว่าผมแล้ว Master อาจจะแรงกว่า ก็ต้องลอง test กันดูนะครับ ซึ่งตัวผมเนี่ยที่ทำออฟแมวมานะครับมันไม่ได้มีเซต เอส พี นะครับ ตัวรองเท้าจะเล่นเป็น Strength Strength Luck นะครับ แล้วก็ส่วนผ้าคลุมนะครับ ถ้าทำสาม luck ได้ผมก็จะทำนะครับ ส่วนตรงเสื้อนะครับก็เป็น luck เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆทำเป็น เอส พี Master มันอาจจะแรงกว่าก็ได้นะครับ ก็ต้องลองดูนะ แต่ถ้าหากว่าใครหาค่า luck แบบผมแบบนี้นะครับ ยังไงชุดเชลตันเนี่ยมันจะแรงกว่านะครับ อ่าไหนๆก็เปิดเรื่องออฟแมวแล้วนะครับ ก็พูดถึงสักนิดนึง ส่วนหน้านะครับ อันนี้ทำเป็น พี วี อี นะครับ แล้วก็ถ้าเจอแบบตัว Knight แรงๆนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นตัว พี เดฟ นะครับ เอาไปกันคนด้วย แล้วก็ส่วนตรงหัวนะครับที่เป็นแฟชั่นจะมีเป็น Superior เอ ที เค หรือว่า เอ ที เค นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันนึงเอาไว้สลับก็คือเป็นตัว Beacon หรือว่า พี วี พี เทคนิคนะครับ เอาไว้เล่น พี วี พี ส่วนปากนะครับก็ทำ luck นะ ส่วนอาวุธนะครับ ตอนนี้ Nebula Path ของผมเลเวลหกสิบ แล้ว ผมก็เลยใช้เป็นมารีบูนนะครับที่บวกโจมตีระยะใกล้นะครับ หรือว่า Fighting Spirit เก่านั่นเองนะครับ แต่ถ้าในเมื่อก่อนนะครับผมจะใช้เป็น Off Sharp เพราะว่า Nebula Path ผมยังไม่เวลหกสิบ เนาะแต่ว่าเมื่อเวลหกสิบ แล้วนะครับ ก็ถอด Off Sharp ออกใส่เป็น Fighting Spirit ได้เลยนะครับ ส่วนตรงชุดนะครับใส่เป็น Superior เอ ที เค สลับกับตัว Beacon เหมือนกันนะครับ ส่วนตรงส่วนหลังนะครับก็เหมือนกัน เอ ที เค สลับกับเป็น Beacon นั่นเองนะครับ ส่วนเครื่องประดับแล้วก็แฟชั่นนะครับ ตัวผมจะเลือกใส่เป็นหัว White Lily นะครับ ตัวปากจะเป็นไปโดแรมนะครับ ส่วนหน้าจะเป็นแว่นอันใหม่นะครับ Lucky Cover Glass นะครับในชุดสีเขียวนะ แล้วก็ส่วนชุดนะครับจะเป็นชุดเซตเดียวกับชุดลิลลี่เลยนะครับ ส่วนหลังเป็นตัวกระต่ายนะครับบวก P damage ตีใกล้แรงมากๆเลย แล้วก็ส่วนประดับนะครับ ผมจะเลือกเป็นโล่คิเมล่ากับถุงมือคิเมล่านะครับ แล้วก็ถ้าเราเลเวลหนึ่งร้อยห้า แล้วนะครับ เราก็ใส่เป็นประดับตัว Middle ก็ได้นะครับ ใส่เป็นอันนี้นะครับ ใส่คู่กับอันนี้ได้เลยนะครับ เมื่อ หนึ่งร้อยห้า นะ ในเรื่องของการ์ดนะครับก็ไม่มีอะไรมาก อาวุธก็เน้นเป็นพวกขนาดนะครับผมแล้วก็เรื่องของธาตุเผ่านะครับ แต่ว่าตัวกิโยมี่เนี่ยครับจะใช้เยอะมากกว่าคนอื่นเขา เพราะว่ามันจะใส่การ์ดได้ทั้งหมด สี่ ใบนะครับ ก็อาจจะต้องเตรียมคนเหมืองอย่างน้อย สาม ใบนะครับบัวสามใบนะครับ ก็เตรียมเยอะมากๆเลยแหละนะครับ ส่วนการ์ดประดับนะครับ ถ้าจะเอาให้แบบแรงจริงๆ ก็จะต้องเป็น Stem Worm อย่างน้อยใบหนึ่งนะครับผม แล้วก็อีกข้างหนึ่งผมใส่เป็นโอบาลอนนะครับกับอินจัติกอ่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนเซตให้ดูนะครับ เนี่ยครับ มีอินจัติกกับโอบาลอนด้วย แต่ถ้าหากว่ามีออ r อาเชอร์ใบ Awakening หรือว่าใบม่วงแล้วนะครับ ก็จะถอดอินจัติกออกนะครับ ซึ่งอินจัติกเนี่ยมันจะเบากว่า Stem Worm มากเลย เพราะว่าตัวกิโยมิหรือว่า Assassin นะครับ มันจะมีเฟืองนะครับที่ชื่อว่า Jack Slash ซึ่งมันจะเพิ่มความสามารถให้กับตัว Red Cut นะครับ มันจะออกเพิ่มมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งนั่นจะทำให้ตัว Red Cut เนี่ยมันแรงกว่า แล้วก็ยังมีในส่วนของ buff ในหน้าของ skill ด้วย ซึ่งตัว Injustice เนี่ยครับมันจะเพิ่ม damage ได้แค่เลเวลห้าแต่ว่าเจ้าตัว Red Cut นะครับมันจะเพิ่ม damage ได้ถึงเลเวลสิบเลย ซึ่งมันจะแรงกว่ามากๆเลยถ้าเป็น Assassin นะครับไหนๆก็เปิดหน้าเฟืองแล้วเดี๋ยวขออธิบายหน้าของเฟืองแล้วกันนะครับหน้าเฟืองนะครับถ้าตีพิษนะครับผมจะใช้แบบนี้เลยนะครับเอาไปตีพวกดินน้ำลมไฟนะครับมี Corrosive นะครับมี Overload แล้วก็มี Jack Slash นะครับแต่ถ้าเอาไปตีพวก Shadow Undead ตัวพิษนะครับผมจะเอาพิษออกนะครับแล้วก็จะใส่เป็น Oni Shift Overload แล้วก็ Jack Slash นั่นเอง เพราะว่าตัวมีดพิษของเรานะครับจะเป็นการโจมตีสลับกับการใช้ skill ดังนั้น Oni Shift เนี่ยก็ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับ ในหน้าของ Nexus Engine นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเลือกเป็นสีแดง สี่ ชิ้นนะครับ แล้วก็สีเหลือง สาม ชิ้นนะครับ ตอนนี้จะเน้นเป็นพวก พี วี พี Damage กับ พี วี พี Damage Reduction อย่างเดียวเลยนะครับ อ่าอันนี้เป็น พี วี พี Damage Bonus นะครับ แล้วก็พยายามหาอันที่มันออฟแบบไม่ซ้ำกันนะครับ ผมก็จะพยายามหาที่แบบไม่ซ้ำแล้วก็จะบวก damage แล้วก็ลบเกราะศัตรูด้วยนั่นเองนะครับ แต่ว่าที่สำคัญเลยนะครับคุณผู้ชมจะต้องเปิดให้ได้นะครับ ตัว Talent ของสายมีดก็คือ Cross Impact นะครับผมแล้วก็ Poison Mastery นั่นเองนะครับ อันนี้จะบวก damage ให้กับเรานะครับ แล้วก็จะปล่อย Cross Impact อัตโนมัตินะครับ ซึ่งมันสำคัญมาก นอกจากนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรที่ตัวมีดจะต้องใช้แล้วยกเว้นอันนึงก็คือ Quick Evasion ซึ่งเป็น skill ที่ support skill Movement หรือว่า skill หนีกับเรานั่นเองนะครับพอกดแล้วเนี่ยมันจะหายตัวนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเราไม่มีนะครับ มันจะไม่ได้หายตัวนะครับ เนี่ยครับ อ่า ก็ต้องเอามาใช้ด้วยนะครับ ซึ่งมันใช้งานง่ายกว่าไอตัว parry ด้วยนะครับ ซึ่ง parry เนี่ยเอาไปใช้จริงไม่ได้จริงนะครับ มันลด damage จริง แต่ว่ายังไงเราก็โดนแรงอยู่ดีนะครับ ผมลอง test แล้วไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเรามีในส่วนของ talent เนี่ย ประโยชน์ของมันก็คือพอเรากดแล้วศัตรูตีเนี่ยศัตรูก็จะติด stun ด้วยนะครับผม มันก็จะมีประโยชน์ตอนนั้นนั่นเองนะ ในเรื่องของ rune นะครับผมแนะนำเป็น Power of Python นะครับ นอกจากจะบวก damage แล้วนะครับ เมื่อเราอัพมาจนถึงเลเวลสามสิบห้า นะครับ เราจะได้ค่าคีมาถึง ยี่สิบสอง หน่วยเลยนะครับ ซึ่งเป็น rune ที่คุ้มค่ามาก ส่วน พี วี พี นะครับ ยังไงก็ต้องเลือกเป็น rune พี วี พี อยู่ดีนะครับ แล้วก็เรื่องของการฟาร์มผมใช้เป็น Soul Breaker ในการฟาร์มอยู่นะครับณตอนนี้ก็เลือกเป็นแบบนี้นะครับ Starfall Meteor นะครับ Megaton Bash Overpower นะครับส่วนล่าบอสนะครับจะไม่ได้ใส่ rune ลดเลือดแล้ว เพราะว่าพระฮิวเราไม่ทันนะครับ ตัวแอดมัน damage แบบรัวจัดเลยนะครับ ก็ใช้เป็น Starfall นะครับ Meteor Raging Bloodlust นะครับผมแล้วก็ Berserk นะครับ ส่วนอันกลางก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับว่ามีอะไรจะ boost damage ก็ได้จะ heal ก็ได้นะครับ ขนนกที่ผมใช้หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเอาไป พี วี พี ผมจะสลับกาอา Sky Tear กับ Day Tear ออกเป็นขนนกสีขาวนะครับ ส่วนขนนกสีขาวแบบตั้งต้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อยู่ที่ tier สาม tier สี่นะครับ ค่า พี วี พี ของผมนะครับมากสุดนะครับ พี วี พี Reduct เนี่ยจะดันได้อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็ พี วี พี Damage จะดันได้ที่ สองพันแปดร้อย นะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าระดับกลางๆนะครับ ถ้านับเรื่องค่า rebate ของผมนะครับ จริงๆตัวผมเนี่ยเปลี่ยนอาชีพมาเยอะค่า rebate เลยนับอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ เหมือนแบบเสียไปฟรีๆนั่นเองนะฮะก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับตัวไกด์อาชีพ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีคำถามตรงไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้เลยนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ